สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกันกับเสี่ยฟู
นะครับสาย 76
ดั้มซิ่งแล้วนะครับ
คุณพอสำลิด
วันนี้เสี่ยฟูจะไปใส่ยอดกฐินนะครับ
คุณแม่ทองใบอินงาม พร้อมลูกหลานครอบครัว
ไปทำบุญตักบาตรงานกฐินนะครับ
นะครับ สายที่
มาเลยครับ
11 คุณแม่สวัย
แล้วเดินไปทางไหนนะครับออกมาทางนี้สิครับ
วินดี้นะครับพร้อมลูกหลานครอบครัว
มาเลยพี่บุ้งออกก่อนแล้ว
สายที
ฮะ
่
วางไว้อายเขาเลยน้องๆ
18คุณแม่สวัยหวังผล
เห็นตัวอย่างว่าเสี่ยฟู
สายที่
<coughs> ไม่ได้เรื่อง
19 คุณแม่เปียมหาสุขพร้อมลูกหลานครอบครัว นะครับสายที่ 20 คุณแม่โบพันธ์
ชวนน้องๆมาทำบุญด้วยกันสิครับ บอกน้องๆเร็ว
เป็นง่า พร้อมครอบครัวนะครับเอาเขียนตัวหนึ่งเพราะมันสับกัน สายที่21คุณยุทธนา
คนทำบุญเยอะไหมครับ
สารสุขพร้อมกับคณะนะครับเขียนยุทธนา
บอกน้องๆบอกน้องๆชวนน้องๆมาสิ
นะครับร่วม21สายนะครับขออนุโมทนาบุญครับ พ่อแม่พี่น้อง
ไหน
ลูกเต่าลูกหลานที่ทำงานอยู่
ตันโทนไม่ได้มา
ต่างจังหวัดนะครับที่ได้ร่วมปัจจัยส่งมาให้
แอปแอปอิมอิมไม่เห็นเลย น้องเจงเจงก็ไม่เห็นวันนี้น้องเจงเจงไปไหนเนาะ
ทาง พ่อแม่พี่น้องได้รวบรวมให้เป็นตัวเงินออกมาสมทบ งานบุญกฐิน สามัคคีบ้านสำโรงหน่อยเอาในมือนี้ นะครับฉะนั้นก็ ถ้าหากว่าทั้งนอกพร้อม คุณพ่อทายกมาให้ยังนอก กันมากก็เรียนเชิญเข้ามาทางในนะครับเพื่อเข้าจะได้ ทำพิธี ทางศาสนาต่อไป เป็นอย่างไรเนาะ พระครูศรีนิคมพิทักษ์เนาะ
เจอผู้ใส่ไหม
มาจากวัดสาลายโคราชปากซองนะปากซอง แต่นิมนต์สันอยู่บ้านจากนิมนต์สันนะครับแต่ถึงว่าสันอยู่ตลาดอะนิมนต์คือกัน นิมนต์มากคือกัน บ้านเขาก็ใช้ข่าวนี่แหละ
เดี๋ยวภูไม่ได้ใส่บาตรกับพี่บุ้งเหรอ
ในส่วน ชาวบ้านสำโรงหน่อยเฮ้านะครับผู้ที่พัฒนารวมบริจาคอนุโมทนาบุญกฐิน
ให้พี่บุ้งถือเดี๋ยวภูใส่แล้ว
สมทบมือนี้ก็เรียนเชิญเลยนะครับมาเมื่อเช้ากับคุณ
เร็วเร็วใส่ด้วยกันเร็ว
บุญเยี่ยม สาระนะครับเป็นอยู่เมืองได้รวมบริจาคมา200เมื่อเช้านี้นะครับคนบริมีเวลามาก
เอาไม่ใส่กับพี่บุ้งอ่ะ
นะ มาเยี่ยม
พี่บุ้งใส่คนเดียว
บุญงามบ่ โอ้บุญงามบุญงาม
ประกาศพระก่อนเร็วประกาศพระก่อนเร็ว
ครับสาระกันน่าจะพูดแม่
สาธุเร็ว
บุญเยี่ยมบุญงามเขียนนามสกุลนะ
กองกฐิน
กะบ่เป็นหยัง เป่าคิดเป่าไม่ได้เขียนผิดเขียนไม่ได้นะครับ แต่ก็ตั้งใจเฮ็ดบุญก็ได้บุญคือกันนะครับ
คนแก่เยอะมาก
เจตนาดี
<laughs> เจอคนขี้เหร่มาอีก
ว่าโอนมาทางบัญชีธนาคาร
ประเพณี ตักบาตรบ้านเรานะครับ
มีสายผู้ใดแน่คือจังได นะครับก็จะได้นำเรียน ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะให้พ่อพี่น้องเขาได้รับทราบ นะครับอันนี้ก็คือแจ้งพอในส่วน ที่มาร่วมอยู่ในหอกฐินนี้นะครับก็เป็นต้นเงินเป็นออกมาแต่ละตัวเลือกที่ได้ เป็นตัวเงินออกมานะครับที่ได้รับรองจากลูกหลานนะครับ แต่ไทยแต่ว่ายอดของท่านได้แจ้ง
เงินเยอะไหมเสี่ยฟู เงินเยอะไหม
คณะกรรมการนับอีกเทื่อนึงนะครับ
พูดดังๆบอก
ว่าแต่ละสายแต่ละคณะ
น้องๆมาทำบุญกับเสี่ยฟูไหม
ใส่มาหลายเท่าไหร่ทำไหนแต่ละหมู่เป็นบ้านสาย
ฮะ ครับเรื่องเงินเยอะมาบรรยายมานี่มาตรงนี้
ได้แก่ยอดมาว่าสายคนไหนมาเท่านั้นเท่านี้
คนก็เยอะนู่นคนเยอะ
นะครับแต่ว่าท่านได้แจ้งค่ะต้องนับเป็น สายเป็นคณะอีกเทื่อนึงนะครับ
โอ้ เจอคนสวยอีกแล้วครับท่าน
นะครับ
สาธุ <laughs>
ผู้ที่มีจิตศรัทธา นะครับได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญกฐินใน ครั้งนี้เนาะ ปีหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งก็ที่มีกฐินที่มีวัดหนึ่งเป็นบุญใหญ่ บุญใหญ่ นะครับแต่ว่าก็มีทุกวัดมีทุกวัด แต่พอมีกฐินมันก็ เป็นวัดก็ได้นะครับถือว่ามันเป็นประเพณีเป็นการสืบทอดบุญประเพณีบุญกฐิน
ดูโดยภาพรวมนะครับคนเยอะมากนะครับ
นะครับ งานกฐินจะมีภายใน1 เดือนหลังจากออกพรรษา นะครับหลังจากนั้นเราจะไปบุญผ้าป่าและผ้าป่านี่มีได้แค่ตลอดนะครับ แต่บุญกฐินจะได้หลังจากออกพรรษา1
มานี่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 
เดือนภายใน1
ฟู
เดือน นะครับฉะนั้น
ฟู
เป็นเรื่องเป็นเหตุที่เราต้อง เป็นบุญกฐินเป็นบุญใหญ่ผู้ใดที่สามารถเป็นเจ้าภาพต้น กฐินได้ก็ถือว่าได้บุญกุศลหลาย ฉะนั้นพี่น้องเฮาชาวพุทธทุกคนกับปรารถนา
มา
ผู้ใดที่กำลังเดินทางมากะฝ่าวยางในจักน้อยเนาะรีบเร่งแน่นะครับ
หลวงปู่มาเร็ว
ก็ถือว่าบ่สวยบ่สายปานไหนก็พอดีพองาม นะครับการทำบุญ
เร็ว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 ยังไหมมาใส่บาตรแล้วนั่นเร็ว
ก็เป็นไปตามเวลาเนาะ ที่เหมาะสม ไปเร่งด่วนก็บ่ได้ฟ้าวก็บ่ได้เด้ นะครับต้องให้พร้อม
มาเร็วมายืนตรงนี้ก็ได้มันต้องเข้าไปไกลนี่ยืนตรงนี้นี่
นะตั้งอกตั้งใจ นะครับ ในการเฮ็ดบุญอย่างดี
มาเร็ว
ผู้แน่เฮ็ดบุญตั้งใจเฮ็ดบุญแต่ว่าตอนเฮ็ด มา ทำบุญแล้วลบไปเฮือนไป เถียงกันในครัวเรือนอีก
ยืนตรงนี้ยืนกับพี่บุ้งยืนกับพี่บุ้ง
ไปด่าลูกด่าหลานอีก แล้วก็ได้บาปได้บาป นะครับฉะนั้นการทำบุญทำทานก็จิตใจต้อง
เอา ฝาก
สงบลมเย็นเป็นสุขเป็นสุขง่ายๆว่าง่ายๆคือ แน่เห็นสิ่งของอิหยังก็เป็นบุญหมด
สวัสดีครับ